สวัสดีครับ สวัสดีครับแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมมี ดีแม็ก Space Cab เข้ามาใหม่มาแนะนำนะครับ จอดอยู่ที่โกดังบางนาอยู่ ประมาณ 5-6 คันนะครับผม ทั้ง 6 คันนี้นะครับเป็น Space Cab หรือว่าแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมเครื่องยนต์ 1.9 นะ 1.9 เป็นตัว S นะครับผมเป็นตัว S นะครับไม่ใช่รุ่นตัว B นะครับผมเพราะว่าเป็นกระจก ปรับไฟฟ้าแล้วนะ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรนะครับจนถึง 200,000 กิโลเมตรนะมีเข้ามาอยู่ประมาณ 5-6 คันนะครับราคายังไม่ออกมานะราคายังไม่ออกมาคาดการณ์เนาะก็น่าจะอยู่ ถ้าเป็นไม่ได้อยู่ 3 ต้นๆประมาณนี้นะครับผมปี 2020 นะ อย่างคันแรกนี่ที่แซมดูแล้วเนี่ยคันนี้ มีโดนด้านแถบขวามา อันดับแรกเลยแซมเดินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเงาเลยเห็นไหมสังเกตเงาเลย เห็นไหมเห็นไหมเงาเนี่ยมันเงาเนี่ยคานต้องเป็นสี นี้ เห็นไหมมันเงามาเลยไม่ใช่แล้วนะโดนมาแถบขวานะครับ เนี่ย ไม่สปอตหายเลยนะครับหายเลย นะ เนี่ย ให้ดู แก้มขวาก็ได้เห็นไหมโดนมานะครับนี่อันนี้ไมล์202,000 224,000นะครับภายในเป็นเบาะผ้า Space Cab นะครับ นี่เนี่ยแซมเดินผ่านก็เงาละ ถ้าเทียบฝั่งนี้ชัดเจนนะครับฝั่งนี้ไม่เงา เนาะแต่ฝาเดิม นะครับ เครื่อง 1,900 นะครับ150 ม้านะครับนี่ นะ คันนี้โดนมานะครับแถบขวานะ ต่อมาคันนี้ไมล์อยู่แสนรู้สึกจะอยู่140,000คันนี้สวยงามไม่มีประเด็นอะไร นะครับไม่มีประเด็นอะไร เห็นไหมดูเนี่ยชัดเจนนะเห็นไหมไม่เงา นี่เงา ไม่เงาเห็นไหมฝาเฝอเดิมนะครับ คานสวยนะคานสวย เนี่ยเพจสวยเนี่ยไม่เงาชัดเจนนะ เนี่ยสวยนะครับมา เราแซมให้ดูลูกกระบะเห็นไหมล่ะมันมีเห็นไหมลูกเม็ดอาร์คนี่ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมนี่ เบาะสวยนะครับคันนี้ ไมล์142,000นะครับคันนี้สวยคันนี้รถสวยนะครับ คัสซีเลี่ยมๆเลยให้คันนี้สวยนะครับไมล์140,000นะครับคันนี้สวยอะ3ทบุเท่ากอไก่8110สวยงามนะครับมาต่อคันที่3อาจจะไปไวนิดนึงนะครับอันนี้ไมล์202,000 209,000โทษทีครับ อันนี้บอกขาดนะบอกขาดนะครับ แต่คันนี้โครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิม นะโครงสร้างเดิม เพจสวยนะครับเพจสวยสวย นะสวยนะสวยงาม นะครับ สวยงามนะสวยงามนะครับสวย นะครับก็3คันนี้นะ2คันนี้คือเดิมนะครับฝั่งนู้นอันนั้นโดนมานะครับอันนี้โดนมานะนี่ นะครับผม เป็นตู้ทึบหลังคาแคดดี้บอย นะครับเสมอหัวเก๋งนะ ต่อมาคันที่4แสดงว่าในกลุ่มเนี้ยคันนี้สวยสุดละ ไม่120,000แต่สวยกริปเลยเบาะสวยให้ดู8093นะครับ ให้ดู หัวน็อตไหมสวยไหม เนี่ยแก้มสวยงามเนี่ยสวยเห็นไหม สวยดูแผ่นเพจสวยงามนะฐานสวย นะครับ เนี่ย mark อะไรตรงเลยเห็นไหม mark ตรงเลย mark แก้มสวยแก้มสวย นะครับ นี่แล้วดูหัวน็อตไม่ไขเลยเห็นไหม เนี่ยสวยคันนี้สวยในสายตาแซมมา5คันนี้สวยงามหมดอ่ะคันนี้สวยสุดโทษทีครับแล้วดูเบาะสวยมาก เลขไมล์129,000 กิโลเมตรเนี่ยม่านบังแดด พลาสติกยังอยู่เลย เนี่ยดูหัวน็อตสวยไหมเนี่ยสวยงาม อ่ะ อึ๊บโอ้โหดึงยาก ให้ดูเนี่ยเดิมๆนะครับ นี่นะ เนี่ยพอมันเป็นรุ่น S ที่แซมบอกเห็นไหมกระจกมองข้างมันปรับไฟฟ้าแล้วแล้วก็กระจกด้านข้าง ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะสวยงามเป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดนะครับ นี่ประมาณนี้ คันนี้สำหรับแซมสวยสุดนะครับ นี่ รอยอาร์คอะไรชัดเจนนะครับ เราดูนี่ นะครับ ยางรู้สึกยางปีใหม่ด้วยยางปี 2025 สัปดาห์ที่ 21 สวย นะ โหดูแม็กไลเนอร์ข้างในเอี่ยมเลี่ยมเลย นี่ดูตะเข็บนะสวยนะ แต้มจากโรงงานยังอยู่เลยเห็นไหม ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ สวยงามนะครับเนี่ยแต่แต้ม แล้วดู ฝาท้ายเดิมๆแบบนี้ เดิมๆนะครับนี่หัวน็อต เดิมๆนะครับ เนี่ยยาแนวเดิมๆจากโรงงานนะนี่เขาเดินแบบนี้นะครับ นี่หัวน็อตสวยเนี่ยคันนี้สวยทำบอกเลยว่าสวย นี่เห็นไหม สวยงามเลยคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่ง คันนี้ไมล์น้อยแต่เบาะขาด คันนี้ก็สวยแต่เบาะขาดนะครับเดิมเช่นกันแต่เบาะขาด แผ่นเพจอะไรยังอยู่นะ นี่นะ mark อะไรก็อยู่เหมือนกันเห็นไหม mark อะไรก็อยู่ mark ตรงเลยนะครับ ไล่มานี่แก้มเกิมสวยงามนะครับหัวน็อต เสียดายนิดนึงเบาะขาด เนี่ยดู เบาะขาดไม่114,000นะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนอกจากเบาะ รอยอาร์คอะไรก็อยู่นะครับอยู่ อ่ะดู แม็กไลเนอร์ สวยงามเหมือนกันนะ ท้ายเป็นเหมือนกันเห็นไหม สีแต้มจากโรงงานนะครับ นี่ นะนี่สวย ลืมบอกไปใน Carry Boy เขาจะบุเป็นเหมือนกับสักหลาดนะครับแล้วก็มีไฟ LED แล้วก็มีเหมือนมี ราวเหล็กอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าไฟนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เป็นตู้ทึบนะครับ Carry Boy ตู้ทึบแบบนี้นะ ก็มีอยู่5คันนะครับที่บางนา แล้วก็มีอยู่10กว่าคันอยู่ที่สาขาเทพรักษ์นะแต่ถ้าเป็นสาขาเทพรักษ์ไมเลขไมล์แสนปลายๆจนถึง 200,000 ทุกคัน นะครับผมก็ ลองดูได้ราคามาแล้วนะใครเป็น FC ของ Isuzu Space Cab หรือว่า Isuzu Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดานะ โทรมาสอบถามหรือทักทายกันได้นะครับที่เบอร์โทร 0863543692 นะครับผม สำหรับ Isuzu Cab ล็อตนี้ที่บางนา ถ้าให้แซมเลือก เป็นคันนี้นะครับผม 8093 นะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาก็แล้วกัน 0863543692 ไปแล้วทุกคนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ